ติดขาน้อง ตั้งกติด ใช่
มามากเลยอ่ะ ใครให้หรอ
อะไรอ่ะอุ้ย
วันนี้
ใครให้อ่ะ
วันนี้มีข่าวดีมาประกาศ
ฮะ พี่เต๋อ
อะไร
อย่าบอกนะว่า
ไม่ใช่
อ้าว
เขาเองเขาเอง
มีข่าวดีเหรอวันเนี้ย
ใหม่บอกมีข่าวดี ออกซิงเกิลใหม่
มีข่าวดีมีข่าวดีมาประกาศ
อ้าวพี่เต๋อวางแผนว่าเราคุกเข่าขอแต่งงานเขายังไงบ้าง
เออ
อันนี้เริ่มอะไร
เอาเริ่มจากนี้ก่อนเคลียร์ก่อนแหวนอันนี้คือยังไงฮะ
วันนี้ของน้องเขา
อ๋อ
แต่เม็ดมันใหญ่มากเลยนะพี่
หนูซื้อ
อ๋อเหรอ
เต๋อ หนักใจมาถ้าอนาคตมันจะต้องใหญ่กว่านี้
เหงื่อตกเลยอ่ะ
อันนี้คือพี่ใหม่ซื้อให้ตัวเองตอน
ซื้อเองค่ะ
อ๋อ
ไม่สวยเท่าไหร่ซื้อให้คือการซื้อเพชรให้ตัวเองไม่ค่อยสวยค่ะมันต้องมีคนซื้อให้
เออ
ประเด็น
คนซื้อให้ต้องใหญ่กว่านี้ปะ
ประเด็นคือซื้อให้ตัวเองซะใหญ่เชียว
เออ
ไม่เราก็เหงื่อแตก
ไม่เขาอาจจะเป็นการสร้างบรรทัดฐานให้เราไง
หรือว่าเราลองซื้อเล็กๆให้เขาจะได้รู้สึกแบบว่าเซอร์ไพรส์กว่าเดิม
เออ
คนเซอร์ไพรส์น่าจะเป็นผม
เออไม่
น่าจะเจอเรื่องเซอร์ไพรส์
แต่ถือว่าพี่เต๋อก็ได้ reference แล้วนะว่าน้องเขาชอบแบบแนวนี้วิบวับแบบนี้
อยู่ๆก็เสยผมซะอย่างนั้น
เออ
แป๊บนึงผมมันไม่มาแล้วก็มือมากับผมตลอด
เออ
เป็นไงบ้างทำไมวันนี้ถึงตัดสินใจออกงานคู่กันหลังจากที่ไม่ค่อยได้เห็น
อืม
ก็
เราไม่ได้ออกงานคู่มานานมาก
ไม่ได้ออกงาน
ใช
แล้วค่ะ
คู่
่
ตั้งแต่
นานมาก
ยังไงนะอืม
โควิดแล้วก็อะไรแบบหลายๆอย่างเลยอะ
เออ
หลายปีครับ
ไม่ได้ออกเลยเนาะ
เออไม่ทรงตัวไม่อยู่อ่ะลูกหรือยังไง
มือทำไมมือต้องจับอย่างนั้นนะ
ยังไง
เขา
ไม่ค่อยมีแรงยืนเลย
ก่อนหน้านี้เขาบ้านหมุนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อต้องมีคนคอยพยุง
ต้องพิงนิดนึงต้องจับไว้หน่อยครับ
อืม
ค่ะ
เป็น
พี่ว่าไงหนูก็ตามนั้นละค่ะ
ได้ครับ
งานคู่ติดต่อเยอะไหมคะ
ก็มีบ้างครับแต่ว่าจริงๆแล้วต่างคนจะมีงานด้วยกันเยอะมากครับก็จะหาจังหวะที่แบบตรงกันก็หนึ่งก็คือยากแล้ว
ของตัวเอง
อ่า
แล้วก็
เออ
สองก็คือ ก็คือยากอะกลับไปข้อแรก
แต่ก็เป็นคู่ที่ออกงาน
อ่ะแล้วพี่เต๋อ
อันไหนๆสองละสามเลยละกันนะสามมีสาม
แล้วพี่เต๋อหายไปไหนมาในช่วงเวลาที่ไม่ได้ออกงาน
อืม
อ๋อก่อนหน้านี้ไปเข้าห้องน้ำมาครับ
ไม่ไปถึงหายจากการทำงานอะไรอย่างเงี้ย
คือที่หายไปเมื่อกี้อะค่ะ
ผมมี
เออ
เออ
ก็คือไปหายเข้าน้ำ
คือผม ช่วงนี้มีงานทั้งเบื้องหลังแล้วก็เบื้องหน้าอยู่บ้างก็คือไปถ่ายก็จะเป็นช่วงที่ทั้งอาทิตย์ก็จะไม่ค่อยว่างเลยครับ
อ๋อ
ก็เขาเขียนบทให้หนูไง
อ่
ใช่ครับไปหลายๆ
เขาเขียนบทให้หนูเล่นไง
า
เขียนบทด้วย
อีกแล้วเหรอมันมือชกเขาอีกแล้วเหรอ
ครับ
มัดมือมาเลยเขียนบทให้หนูเล่นไง
มัดไปแล้วมัดไว้แน่นเลย
เอออันนี้ก็คือเป็นสาเหตุทำให้คู่เราไม่ค่อยได้รับงานคู่กันเยอะเท่าไหร่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
แล้วคนจ้างก็ไม่จ้างมาด้วยค่ะ
<laughs>
ค่ะ สั้นๆเลยคือถ้ามีจ้างก็รับค่ะ
ถ้ามีก็รับ
ก็รับอ๋อ
ใช่ค่ะ
<laughs>
รับค่ะอาจจะไม่ได้มีเราอาจจะไม่ได้มีอะไรแบบหวือหวาลงรูปคู่บ่อยเขาอาจจะไม่รู้ว่าเรายังคบกันอยู่
เออ <laughs>
จริงๆมันมีคนถามนะ
ครับ
เพราะน้องใหม่ชอบไปทะเลคนเดียวนึกว่าเออไปพักใจ
อืม
ไม่ได้ไปคนเดียวนะ
บางทีผมก็ไปด้วยแหละครับแต่ผมก็รับหน้าที่เป็นตากล้องไป
อ๋ออยู่หลังกล้อง
แต่เราเป็นคนถ่ายให้ทุกช็อตเลยรูปเลิก
ก็ค่อยๆพัฒนาฝีมือขึ้นมาเรื่อยๆนะ
อืม
แรกๆก็คือถ่ายไม่ได้เลยจนเขาท้ออะครับเราก็เลยแบบเฮ้ยไม่ได้เราต้องทำให้ได้
อืม อืมอืม
เอาโห
สิ่งนี้ต้องทำให้เขามีความสุขให้ได้
นี
อ่ะไม่งั้นถ่ายยังไงให้เขาสวยเรามีมุมไหมว่ามุมเนี้ยใหม่ดาวิกา
่
เขาสวยทุกมุมนะจริงๆแล้ว
เดิน อืม
เออ
มันอยู่ที่ผมเองแหละบางทีผมถ่ายสั่นมั่งเบลอมั่งอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า
เออ
คือเขาแบบกดไปมั่วๆยังไงก็สวยหมดเลย
ก็สวยหมดทุกมุมอะเนาะอะไรที่เป็นเขา
เออแปลก
กดไปมั่วๆก็สวย
กดแบบว่าโอ้ยสวยก็สวยอะลั่นสวยสวยหมด
เออ
เขาพูดอย่างนี้เพราะว่าเขาจะรีบไปทำอย่างอื่น
อ๋อ
ไม่อยากถ่ายรูปไว้แล้ว
<laughs> อยู่แล้ว
ในหมายว่าความสัมพันธ์ระหว่างแบบ เวลาแฟนไปเที่ยวต่างแบบไปเที่ยวไหนเงี้ยผู้ชายจะรับหน้าที่เป็นตากล้อง
อ่า แต่กลอง
ใช่เป็นอย่างนี้เยอะ
แล้วผู้หญิงจะแบบขออีกหน่อยได้ไหมยังไม่ได้
เออ แก้หน่อยตรงนี้หน่อยตรงนั้นหน่อยเออ
ยังไม่ได้แก้หน่อย ผู้ชายจะมีความแบบ
แชร์แชร์แชร์รัวๆไป
ใช่ประมาณนั้น
ต้องได้สักอัน
อ่ะ
ก็เป็นคู่หนึ่งที่เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน
เอออ่ะแล้วใหม่คอมเมนต์เรื่องการฝีมือการถ่ายพี่เต๋อเป็น
แล้วยังใหม่กี่ช็อตกี่รูป
ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะเป็นคนอันนี้ต้องให้เครดิตมากๆเพราะว่าตั้ง
ยังไง
เขาไปซื้อกล้องมาใหม่เลยเพื่อที่จะถ่ายใหม่ให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะจากที่แบบ
โอ้
ครับ
ไม่เคยถ่ายรูปเลยอะค่ะ
แล้วพอพี่
แล้ว
ต่อ
แล้วพอพี่เต๋อพอซื้อกล้องมาก็ยังถ่ายไม่ได้อยู่ดีค่ะ
<laughs> เหมือนจะดีแล้วนะ
ครับ
แต่ก็พยายามความพยายามปุ๊บมันก็ชนะใจเราไปแล้วไง
แล้วเวลาพี่เต๋อบอกว่าสวยสวยสวยน้องใหม่ว่าไงคะหยุดเลยไหมลูก
เออ
สวยได้อีก
เออ
สวยได้อีก
กี่รูปกี่รูปครั้งแรกกี่รูป
ไม่อยากพูดเลยค่ะ
โอ้โหเกิน200อ่ะ
เขาลงกี่รูป
แล้วเขาลงรูปเดียว ถ่ายประมาณ200เขาหลับตาปือไปแล้วประมาณ 150
เออ <laughs>
ซึ่งนี่คือเรื่องจริงเลยนะ
เออ
เขาจะเข้าตาปือไป
ไม่เราสแนปไวไปหรือเปล่าพี่เต๋อ
จังหวะ ใช่ผมความผิดผม กดจังหวะไม่ดี
ไม่รู้ทำไมถ่ายรูป100
เออ
รูป99 รูปคือหลับตา
เออเออ
มีคนเป็นปะวะ
ไม่
เคยทะเลาะกันเรื่องนี้ไหมกับการถ่ายรูปแล้วไม่ได้ดั่งใจน้องใหม่สักทีอย่างเงี้ย
โอ้โห
แรกๆมีนะแรกๆงอนๆกันแรก
เออ
นั่งมองวันอาทิตย์ตกคนเดียวเลยอะ
หรอ
คือมันเป็น มันกดดันมากเพราะว่า
ไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวไม่มีเก็บไว้งานหน้า
ได้แล้วเขาเขียนแล้วแต่โจหัวขึ้นแล้วพาดหัวเรียบร้อย
อ่ะมันมีงานหน้าแล้วเหรอพี่ก้าว
ยังไม่มี
ยัง
แสดงว่าพี่เต๋อเองก็ท้อใจในช่วงแรก
เผื่อมีในอนาคต
อะไรนะครับ
ท้อใจเหมือนกันในช่วงแรก
วิคุณนึกดราม่าเลยอย่าไปดราม่าอย่าไปดราม่า
มันยากนะ
อย่าไปดราม่า
รู้เลยนะคะว่าคู่เราเนี่ยใครบงการเนี่ย
จริงๆ
อ่ะพี่เต๋อถามถึงอนาคตเรากลัวหรือเราเกรง
<laughs> รู้ได้ไงอ่ะ ไม่กลัวและไม่เก่งแต่ว่าผมทำด้วยความรัก
จริงไหม
แต่เราเกรงอยู่นะตอนเนี้ย
ผมทำด้วยความรักครับแต่เท้าจิกอยู่นะ
เออ เออ
อย่างช่วงเวลาที่เขามีดราม่าที่ผ่านมาพี่เต๋อให้กำลังใจยังไงบ้าง
ก็ผมก็จะเป็นกำลังใจให้ก็คือเหมือนว่าเวลาเขามีอะไรเขาก็จะปรึกษาแต่โดยหลักๆแล้วผมก็จะเป็นคนรับฟังมากกว่าเขาก็จะแบบเหมือนแบบมีอะไรเขาก็จะระบายเหมือนแบบบางครั้งเขาก็ไม่รู้จะไปพูดไปเล่ากับใครครับก็ได้แค่คนในครอบครัวพี่ก้าวแล้วก็ผมอะไรเงี้ยทุกคนก็จะอยู่แบบอยู่รอบๆตัวเขา
อืม
ค่ะพี่เต๋อเป็นผู้ฟังที่ดีมากๆ
ส่งดอกไม้ส่งลูกโป่งให้ตลอดใช่ไหม
ก็ส่งให้บ่อยครับแรกๆจะส่งเวลาทำอะไรผิดผมนะ <laughs> ดอกไม้เนี่ยแต่หลังๆก็เป็นโอกาสบางทีที่เขารู้สึกอ่อนแออะไรเงี้ยเขากลับมาก็เจอดอกไม้เขาก็จะ happy boost อารมณ์เขาขึ้นมาอะไรเงี้ยเราก็เลยจะพยายาม
อย่างช่วงเวลาที่ผ่านมาดราม่ามาเยอะเขามีร้องไห้ให้เรา
ใช่
อุ๊ยฝั่งนี้เขาดราม่าเลยฝั่งนี้ entertain หน่อยสิ
ฮะ
entertain หน่อย
ให้ฝั่งนั้นก่อนไงแต่ฝั่งนี้ entertain เออเออ
ไม่ฝั่งนู้นเขาอยู่หัวหินอยู่ฝั่งเนี้ยคือกลับมาแล้วอะ
เออเออ
ฝั่งนู้นจะเป็นเรื่องถ่ายรูปอยู่
ยังไม่จบเพราะถ่ายรูปเก่ง
ยังไม่จบไม่จบ
จริงๆเขามีร้องไห้เราไหมพี่เต๋อ
เขาก็มีนะครับก็มีช่วงเวลาที่เขาอ่อนแอแต่เขาจะไม่ค่อยแสดงความอ่อนแอให้แบบให้คนอื่นเห็นเขาจะพยายามเก็บ คือเขาไม่อยากจะให้คนอื่นรู้สึก down ไปกับเขาอะครับเขาก็จะเหมือนเก็บมาคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบางครั้งเวลาเขาอยู่คนเดียวหรืออยู่กับคนที่เขาแบบ
เออ
สนิทสนิทเขาก็จะมีบ้าง
เขาเคยเห็นน้องแบบเวอร์ชันโมโหไหมพี่เต๋อน้องเวอร์ชันแบบฉุนเฉียว
โมโหเราเหรอ
ไม่หรอ
เออเคยเห็นไหม
อุ้ยเขาไม่ได้ entertain ด้วย
เห็นไหม
<laughs> เอาเธอเอายังไงอะบีบไม่ถูกอะเนี่ย
มันจะลากเข้ามาสู่เรื่องของผมยังไงก็ไม่รู้ไม่แน่เขาก็
เออเคยเห็นไหมแบบมุมเวลาแบบน้องเจอกระแสเลยแบบไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยน้องเขาอึดอัดหรืออะไรอย่างเงี้ย
เขาไม่ค่อยโมโหนะครับเขาจะไปเวแบบเหมือนแบบ
อืม
ทำไม
รู้สึกว่าทำไมรู้สึกเสียใจอะไรอย่างเงี้ย
ทำไม ทำไมต้องเป็นอย่างนี้ทำไมต้องเกิดขึ้นทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็น feel แบบนั้น
ใช่ใช่ ครับ
เออ
มากกว่าแล้วก็จะถามจะคุยตลอดอะไรเงี้ยแต่จะไม่แบบ
เออ
โกรธเขวี้ยงของอะไรเงี้ยไม่มีค่ะแต่จะเป็นแบบ
เออ เออ
feel คือส่วนใหญ่แล้วไม่ว่าอะไรจะเกิดในชีวิตสิ่งแรกที่ใหม่จะโทษเลยคือใหม่จะโทษตัวเอง ใหม่จะไม่ค่อยโทษคนนั้นโทษคนนี้อะไรเงี้ยใหม่จะโทษตัวเองก่อนแล้วก็เหมือนมันก็เลยแย่ค่ะเพราะว่าเราก็จะ
อ๋อ เออ อืม
pressure ตัวเองหนักมากๆแล้วก็ขอแค่มีที่ระบายว่าแบบว่ามีความเครียดอะไรใช่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีไม่ดี
เออ คนรับฟังอืม
เรื่องดีเราก็ระบายให้เขาฟังแล้วก็แบบคุยพูดคุยกับเขาอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะไม่ได้มีแค่เรื่องดราม่าอย่างเดียว
อ่า เออ เออ <laughs>
ใช่
อย่าง
แต่พอน้องใหม่โพสต์อะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นมันก็เลยกลายเป็นข่าวคราวเรื่องความสัมพันธ์คู่เราอะไรอย่างเงี้ยจนเป็นเรื่องเป็นราว
งานเข้าพี่เต๋องานเข้าพี่เต๋อเยอะเหมือนกัน
งานเข้า
ผมคือผมไม่รู้เรื่องเลยว่าฮะ
อืม เออ
โอ้มีเพื่อนมาถามว่าเฮ้ยง้อยังฮะ ง้ออะไรผมก็งงๆอะไรเงี้ยครับแต่ตอนหลังก็รู้อ๋อโอเคแต่ว่ามันเป็นเรื่องในด้านอื่น
เออ
ครับ
เออ
แล้วตอนน้องน้องโพสต์เต๋อก็ถามน้องใช่ไหมว่าเกิดอะไร
ไม่เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหนูโพสอะไรค่ะเขาไม่เล่น
ครับตอน
เออ
IG มาเดือนนึงแล้วค่ะ
คือผมก็ไม่ได้ดูไม่ค่อยได้ตามโซเชียลมากนะครับแล้วพอ
เออ
ไม่รู้เลยค่ะว่าหนูโพสอะไร
คนถามผมก็เลยงงๆนิดนึง
โหเก่งนะ
ไม่รู้
เป็น
เอาจริงนะถ้าหนูโพสไป2
ก็กด
เดือนอย่างเงี้ยพี่เต๋อก็เพิ่งยังไม่รู้หรอกค่ะว่าหนูโพสอะไร
เออ หรอเออคือเราไม่ได้ตามโซเชียลน้องแบบคอยดูว่าน้องเคลื่อนไหวอะไรยังไงอย่างงี้ใช่ไหม
โนพี่เต๋อเขาอยู่ในโลกความเป็นจริงอะเขาไม่ค่อยอยู่ในโซเชียลเท่าไหร่
ผมไม่ค่อยได้เข้า
เออ
ซึ่งหนูว่ามันเป็นสิ่งที่ดีด้วยนะเพราะเหมือนแบบหนูก็อยากทำได้แบบพี่มั่งเหมือนกันที่แบบว่าแบบครับ
เออ เออ เออ
ที่แบบเหมือนแบบ เออไม่ต้องแบบเสพโซเชียลเยอะดูเยอะอะไรเงี้ยแล้วผลสุดท้ายมัน toxic แล้วมันเครียดอย่างเงี้ยแต่อย่างเงี้ยพี่เขา
เออ
happy เขามีความสุขมากแล้วเขาก็แบบไม่ต้องเสพอะไรเยอะอย่างเงี้ยดูในสิ่งที่ตัวเองชอบดูดูบาสดูอะไรไปอะไรเงี้ย
อืมอืม
ดูบาสเอาเวลาไปฝึกถ่ายรูป
อืม เออให้น้องเขาดีกว่ายังไม่จบกับถ่ายรูปนะ
ใช่ครับ ต้องมือวางยังไง
แสดงเหมือนเรื่องถ่ายรูปมันจะเป็นปมในใจเรา
อันนี้หนักมากอันนี้พยายามสู้กับมันมาหลาย
หนักเลย
เรามีอะไรอยากจะบอกไหมล่ะ
ปี
จากใจผู้ชายหน่อย
บอกกับนางแบบของเราว่า
เออ
หลังจากนี้ไปยังไงบ้าง
จ้างช่างภาพเพิ่ม
เออ
อาจจะดีกว่า
เออ
อาจจะเหมาะกว่า
แก้ปัญหากับคู่เหมือนคู่อื่นไหมเขาก็จ้างช่างภาพให้แฟนไปเลยจบ
อุ้ยอันนี้ก็ดีนะคะพี่เต๋ออันนี้ดีมากนะคะ
เออจริงๆผมว่าอันนี้ก็อาจจะดีแต่ เออเนาะ
เออ
จ้างเลยค่ะ
แต่ปัญหาเนาะ
ใช่ใช้เงินแก้ไขปัญหา
อาจจะดี กว่า
ดีค่ะดีค่ะขอบคุณ
เออ
จะเก็บไว้พิจารณาครับ
มากค่ะ
เปิดทางให้เหรอ
ขอบคุณมากเปิดทางให้หนู
จะรับไว้พิจารณา
โอนมา
พี่เป็นช่างภาพเหรอคะ
ไม่โอนโอนค่าชง อ่ะหมดยัง
อันนี้ว่าคือมีข่าวจะสรุปว่าจะประกาศข่าวดีเลยว่าจะยังไง
เออข่าวดีเมื่อกี้ที่น้องใหม่บอก
สยบไงสยบทวิตเตอร์ที่หลายคนเข้าใจผิดว่าเราเลิกกัน
คุกเข่าเร็ว moment เนี้ยแหละ
เออ
นี่ไง
ไม่ไม่
กล้องเยอะนะ
ไม่เราเป็นผู้หญิงเราให้เขาพูดเอง
วันนี้พี่เต๋อออกงานเราพูดมาหลายรอบแล้วพี่เต๋อต้องพูดบ้าง
เออ
โอเคผมจะพูดแล้ว
พูดเลย
เออ
พูดเลยฉันไม่ได้ยิน
มีคำถามใหม่มีคำถาม
นักข่าวถามว่าเราจะ
คำถาม
คือ
แต่งงานกับข่าวดีอะไรอย่างนี้
แต่งเมื่อไหร่
โอ้โหเป็นข่าวด้วย
ผม จะมีข่าวดีเมื่อไหร่ ติดตามที่ดาวิกา Channel นะฮะ
ว้าย
เข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ดาวิกา Channel
อ่ะแม่เชียร์นะแม่
ครับ
ดูหัวเขาปรบมือโอเคแล้วนะ
เข้าไปดูครับ
อย่างนี้ดาวิกาต้องสวยทุกวันไหมถ้าพี่เต๋อจะมาโปรยขนาดนี้
ถ้ามีข่าว เขาสวยทุกวันอยู่แล้ว จริงๆ
พี่เต๋อกระเป๋าตุงตุงใส่อะไรมาไหมฮะกระเป๋าสูทมันตุงตุง
ไม่มีอะไร
อ๋อไม่มีเลยเหรอ
ตรงไหนคะ
แห้งเลย
อ๋อ
กล้องแหวนกล้องแหวน
กะให้เอาแหวนมา
อ๋อ
อาใหม่รู้สึกไงบ้างเราต้องสวยทุกวันไหมถ้ามันจะต้องมี moment นั้นเกิดขึ้นเราต้องคิดเผื่อไว้ไหม
โหหนูต้องสวยหลายปีเลยนะคะถ้าอย่างนั้นอ่ะ
โอ้โห
หนูต้องเป็นปีเลยนะสวยทุกวันไม่ไหวอ่ะ
คือ พี่เต๋อเขากล่าวว่าให้เราตั้งหลักไม่ได้หรือเปล่า แบบ feel แบบว่ามาเซอร์ไพรส์ไงเขาต้องให้เราไม่รู้ตัว
บอกก่อนได้ไหมอ่ะ
จะไม่
เอออ่ะ
บอกก่อนใช่อ๋อเดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ดิ
โอ้ย
ไม่เห็นนะ
แล้วเล่นเองก็กดดันเลยเมื่อกี้เหวอจริงเหรอ
ทำจริงร้องไห้เลยน้ำตามา
ต้องมาตรการใหม่
ดาวิกา
น้ำตามาแล้ว
ร้องไห้เลยไม่คิดว่าเพื่อนจะมาอยู่เยอะขนาดนี้
สักขีพยานเยอะ
เยอะมากเลยอ่ะ
ใกล้ยังใกล้ยังพี่เต๋อ
ไปเรื่อยๆก่อนครับตอนนี้ไปเรื่อยๆก่อน
หมายถึงว่า
เออ
หมายถึงว่า
ให้เราถามไปเรื่อยๆก่อน
ตอนนี้ก็ทำงานทำอะไรไปก่อนครับเรื่อยๆ
อ่า
ยังไม่ใกล้ยังไม่ใกล้
ยังไม่ได้แบบรีบมากครับ
แต่อยู่ในเขาเรียกว่าอยู่ใน part ของความพร้อมไหมฮะสำหรับเรา ในวัยนี้ช่วงนี้
ก็จริงๆถ้าถามว่าพร้อมไหมก็ค่อนข้างมีความพร้อมแต่ว่าก็ยังรู้สึกว่ายังมีอะไรที่อยากทำกันอยู่ทั้ง
อ่า เออ
ไปเดินร้านพารากอน
คู่ครับ
ใช่ใช่
ครับพร้อมแล้วครับพร้อมแล้ว
ร้านไหนขายแบบน้องมากินก็
ค่อยๆแยบเหรอ
ค่อยๆแย้มค่อยๆแย้ม <laughs> โอเค โอเคค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ถ้าเมื่อกี้ลงจริงก็คือจึ้งนะ
อ่ะแล้วอย่างนี้ก็คือเหมือนจริงๆนะตอนนี้
เมื่อกี้ลงจริงก็คือจึ้งเลยนะ
เรื่องเลย
รอแล้วน่ะ
ละครไปเลยเป็นละครเลย
น้องใหม่พี่เต๋อกล้องนี้
เราแค่
สอบไปก่อน
<laughs> เขาซื้อเองเขาซื้อของเขาเอง
เอาไปท่าฝั่ง
เขาซื้อเอง
ซ้อมไว้ก่อน ซ้อม
เอาวางไว้วางไว้วางไว้
เอ
เอากล้องนี้พี่เต๋อพี่เต๋อสายตาพี่เต๋อสายตา
อ นี่แหละเออก็
เอา
ตรงนี้
พี่เต๋อสายตา
เออ เดี๋ยววันงานจริงก็แบบนี้แหละ
เตอใหม่จ้ากล้องนี้ค่ะเตอใหม่ใหม่
เออ
เอาพี่เต๋อค้างไว้ค้างไว้หอมค้างไว้เบาสาวหอมข้างหนึ่งค้างไว้
ยัง
ไม่ใช่ยัง
ไม่ใช่เหรอ
นี่จะพาดหัวว่าอะไรเนี่ย
เล็กเล่นใหญ่จริงๆ
เออ ครับ
เออ
ใหม่พี่เต๋อกล้องลายเสือ
อ่ะกล้องกลางด้วยวิดีโอด้วยลูก
กล้องพี่เต๋อ
ต้องผมเหรอ
พี่เต๋อกล้องมาด้วยเหรอ
พี่เต๋อมีสื่อแล้วเหรอเดี๋ยวนี้
ผมไม่ได้เอามา
ใหม่พี่เต๋อจ้ากล้องลายเสือฝั่งนี้จ้าหนึ่งสองสวยมาก
แต่งแน่แต่งแน่ แป๊บนึงเมื่อกี้ตาพี่เต๋อหลับตา
ครับ
ยินดีด้วยนะคะ
ยัง
เอาสักครู่กล้องนี้
ร้องไห้อีกแล้ว
น้ำตามา
ร้องไห้อีกแล้ว
ไม่ อ่ะกล้องนี้เลยค่ะกล้องนี้